อั่น ซุมอ้ายบ่ได้ไปเดะนี่
เออเออบ่เป็นหยัง
มื้ออื่น มื้ออื่นพู้นล่ะอ้ายจั่งสิได้ออกไป พี่เปาพี่เปาเลาว่าจั่งใดล่ะ
อืมอืม เราว่าบ่มาตั่ว
อ้าว ว่างหั้นมึงคุยกับไผซั้นว่างหั้น คุยกับพี่เปาบ่
บ่แล้วว่าบ่มาเนาะ
บ่ได้ไป แสดงว่าบ่ได้ไปทั้งสองคือกัน เอ้า เลา เลาบ่ได้พักอยู่นี่ซั้นบ่ หรือจั่งใด
บ่รู้แหล้ว
เอ้า คุย คุย คุยกับเลาแนวใดซั้นน่ะ
เราสิไปนอนนอนแถวงาน
บ่
มันไกลจากงานบ่หั้นจากบ้านไป
มันไกลจากงานซั้นบ่
บ่
จักโล
สิบสิบกว่าโลสิบเจ็ดโล
โอ้ มัน มันอยู่บ้านเดียวกันแม่นบ่ หรือคนละบ้านวะ กับงานหม้องนั้น
คนละบ้าน
ข้าง
คนละบ้านบ่ อ๋อ
ๆโอ้ยสงเรามีประชุม เออเออเออแม่นแม่นแม่นบ่ายสองประชุมวงอิหยังของเรา
เออ
เออเขาก็ต้องเขาก็ต้องเดี๋ยวไปประชุมไหมนี่
มันสิได้ออกสิบโมง
ด่วนเลย ไอ้โฟก เกือบบ่เขาเจ้าก็ยังบอกอยู่นี่เมื่อวานเพราะว่าลำเรื่องใหม่
อืม อืม เออ เดี๋ยวคัน คันได้ไปเดี๋ยวอ้ายสิบอกอีกเทื่อหนึ่งดอก เพราะว่าเดี๋ยวท่าเบิ่งอันนี้ก่อน แต่ว่าพี่เปาบ่ได้ไปแน่แน่เนาะ
เราว่าเราบ่มาตั่ว
อืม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 
เฮ็ดแนวกินท่า
โพด <laughs> มันเว้า มันเว้าแบบว่า อันนี้เลยเดะ <laughs> เว้า เว้าแบบดักทางไปเลยว่าบ่มาบ่ได้จั่งซี้นะ
เสียใจอยู่
<laughs> เสียใจอยู่
เออ
<laughs> เว้าแล้วก็อย่าไห้
ให้ตั่วเนาะซอยจุ๊แหม
<laughs>
ซอยจุเนื้อกูไว้แต่พุ่นบ่มีมี
บ่
บอกเพิ่นให้กินได้เด้อเนื้ออ้ายเอาไว้ในตู้
เออ
เนื้อหลายเด้อ
เดี๋ยวบักหลาย
อันนั้นเราเฮ็ดกินมาแล้ว
บ่
เอาบ่ เอานี่ซื้อใหม่บ่
อืม
เออ ไปเดี๋ยวสิบอกดอก บ่ยากดอกคันสิไปนะ
อืมเออเออ
เออ
บ่มาบ่มีของกินเด้
เออ สวัสดีครับ ว่าหั้นเนี่ยเห็นไปแล้วนะครับ เอ่อ คลิปที่ว่าคุยกันนะครับ ที่จริงแล้วนั่นพี่เปาเพิ่นสิไปเซอร์ไพรส์นะครับ จริงแล้วพี่เปาสิไปเซอร์ไพรส์ว่า ไปแบบว่า คือจั่งแบบ หว่าง หว่างหนึ่งหั้นนั่น บอก บอก บอกน้องว่า พี่เปาน่ะบอกน้องว่าพี่เปาน่ะสิบ่ไป แต่ว่าที่จริงเลาสิไป ไปเซอร์ไพรส์ ไปฮอดแบบว่าจอดรถอยู่เรือนเลยจั่งซี้นะ ก็เลยพอดีมีโอกาสได้มาส่งข่าวพ่อแม่พี่น้องสำหรับที่ผู้ใดที่อยากรู้เรื่องรู้ราวนะครับ ที่ว่าซุมเรายังอยู่นำกันคือเก่าบ่หรือว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับผม ก็ยังรักยังแพงกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ <coughs> จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าซุมผมน่ะบ่ทันได้ไปนะครับ เพราะว่ายังเมื่อยอยู่ครับ ขับรถบ่ทันไหวจักคนดอกครับ เมื่อยครับ จักซุมจักเทิงเต้นเทิงขึ้นลำเรื่องขึ้นร้องเพลง มันหลายอย่างครับ ก็เลยตัดสินใจพากันว่านอนก่อน นอนอยู่นี่ครับ นอนให้มันส่วงก่อน แล้วจั่งพากันไป จั่งสิพากันออกไป คันสิได้ไปนอนก็สิไปนอนมื้ออื่นพู้นแหล้วครับ มื้อแลงน่าจะบ่ได้ไปนอน ไปนอนมื้ออื่นบ้านน้องฟิล์ม ก็สิพากันไปถ่ายคลิปส่งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย